สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 26 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2คลิป2รอบนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับรอบเช้าก็โอเคนะครับมาสายรูดนะมาสายรูดบอกแล้วว่าสายรูดมักจะได้กินนะครับ เรารูดทุกตัวแล้วเราค่อยไปตัดออกตัวที่เราคิดว่ามันจะไม่มานะครับประมาณนี้นะมันก็จะประหยัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใคร จับถูกก็ถูกไปนะครับสายเจาะนะประมาณนี้เมื่อเช้ามาเด้งเลยนะครับ มา2ตัวเลย มา7กับ8ใช่ไหม7 7กับ8 5ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับถ้าเหนื่อยก็ให้พักนะครับถ้าเหนื่อยก็ให้พักนะ เหนื่อยในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่มีความมั่นใจ อะไรหลายๆอย่างมาประกอบกันให้พักนะครับ ถ้าเกิดคนจะมีดวงมีโชคมีอะไรมันไม่มีอุปสรรคนะมันจะลื่นไหลไปหมดนะมันไม่ติดติดขัดขัดนะครับคนที่จะมีโชคมีอะไรนะประมาณนี้คนที่มีอุปสรรคเยอะๆนี่โอ้เยอะแยะเลยประมาณนี้นะครับ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดก็เริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งที่ดีๆใหม่นะครับประมาณนี้นะ เกิดอะไรขึ้นก็พูดคำเดียวว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อะไรอย่างเงี้ยพูดแล้วสบายใจนะ ถ้าเราพูดด้วยความจริงใจนะ ถ้าเราพูดด้วยไม่ความจริงใจหรือพูด อย่างนั้นอย่างนั้นแหละมันก็จะคาอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นแหละประมาณนี้แหละ ต้องจริงใจนะ เรามาชมรอบบ่ายกันนะครับ26 กันยายน 2566 นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายหุ้นญี่ปุ่นบ่ายนะครับออกบ่ายโมงตรงนะครับเด่นเลขสูงนะ890นะครับเน้นที่8กับ9ฟันธงที่8นะ8228 8338 8448 8558 8668 9229 9339 9449 9559 9669ส่วนชุดวินนะครับ2 3 4 5 6 8 ลอง 9นะ ตามนี้เลยนะครับ ดูเลขนั้นไปนะครับ เด่น890นะเน้นที่8กับ9นะครับฟันธงที่9ที่8นะครับ ที่8นะ8228 8338 8448 85 8 8 6 6 8นะครับ9229 9329 9449 9559 9669นะครับ 2 3 4 5 6 8ตัวรองคือ9นะ ประมาณนี้สายรูดนะครับ อย่าลืมนะสายรูดนะ ได้กินบ่อยได้เจาะบ่อยได้อะไรบ่อยนะครับ สบายสบายนะครับ8กับ9นะ ส่วน0เนี่ยพิจารณาดูนะครับ0นะ ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้บ่ายๆนี้ก็ขอให้ได้เฮได้กรีดอีกนะครับ มาบนมาล่างอีกนะ เด้ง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 นะครับชดเชยเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้หายไปทั้งสองรอบต่ำเลย สรุปสไลด์เลย วันนี้เอาคืนนะครับ เด้งบนสี่รอบเลยนะครับ เอ้ยสี่นั้นเลยนะครับ เช้าบ่ายเลยเนาะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับไปเฮได้กินนะครับ สาธุสาธุ ขอให้มีเงินใช้กันเยอะๆครับ สวัสดีครับ